สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบไมค์ตัวนี้นะครับ ว่ามันจะรับเสียงไกลๆได้ชัดดีไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินออกไปประมาณสัก อันนี้ผมอยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ ประมาณ ห้า เมตร ห้า เมตรนี่ได้ยินเสียงชัดดีไหมครับ ตอนนี้ ห้า เมตร เดี๋ยวผมจะถอยออกไปนะครับ อยู่สักประมาณ สิบ เมตรนะครับ โอ้สิบ เมตรนี่ถือว่าไกลเลยทีเดียวมองไม่เห็น อันนี้ผมอยู่ที่ สิบ เมตรนะครับ สิบ เมตร สิบ เมตรนี่เพื่อนๆได้ยินเสียงชัดดีไหมครับ เดี๋ยวผมจะถอยออกไปประมาณสัก สิบห้า เมตรนะครับตอนนี้เลยอยู่ที่ สิบห้า เมตรนะครับ สิบห้า เมตรเนี่ยเพื่อนๆได้ยินเสียงชัดดีไหมครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปอยู่ที่ตำแหน่ง สิบ เมตรนะครับ อันนี้อยู่ที่ตำแหน่ง สิบ เมตรนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาอยู่ที่ตำแหน่ง ห้า เมตรนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ตำแหน่ง ห้า เมตรนะครับ เพื่อนๆชอบไมค์ตัวนี้ก็ อ่าลองซื้อมาเลือกใช้ดูนะครับ เสียงชัดดีไหมครับ สวัสดีครับ